วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าการหารที่มีเศษคืออะไรและทำอย่างไร จากภารกิจพิซซ่าที่ผ่านมา เราพบว่ามีชิ้นที่เหลือจำนวน1ชิ้น เด็กๆคงสงสัยสินะคะว่าเศษคืออะไร เศษก็คือจำนวนที่เหลือจากการแบ่งให้เท่าๆกัน แล้วการหารที่มีเศษล่ะ ต้องทำอย่างไร วิธีที่1 ใช้ภาพช่วยแบ่ง เริ่มจากการเอาพิซซ่ามาแบ่งให้เพื่อนทีละชิ้น จนทุกคนได้เท่ากัน จากนั้นพิซซ่าส่วนที่เหลือ1ชิ้น นั่นแหละเรียกว่าเศษ ได้ผลลัพธ์ว่า 9 หาร 4 เท่ากับ 2 เศษ 1 วิธีที่ 2 การตั้งหาร ก่อนอื่นดูที่ตัวเลข 9 นี่คือจำนวนทั้งหมดที่เรามี และเลข 4 คือจำนวนคนที่เราจะแบ่งให้เท่าๆกัน เรามาเริ่มตั้งหารกันเลยค่ะ เขียนเลข 9 เป็นตัวตั้ง และเลข 4 เป็นตัวหาร ถามตัวเองว่า 4 คูณกับเท่าไหร่ จะได้คำตอบไม่เกิน 9 เอ 4 คูณ 3 หรือเปล่านะ เอ๊ะ แต่ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12 ไหนลองถอยลงมา สัก 4 คูณ 2 ดีกว่า 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 นี่ไงคะนักเรียนไม่เกิน 9 แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเลข 2 เป็นผลลัพธ์อยู่ด้านบน แล้วเอาเลข 8 มาลบออกจาก 9 9 ลบ 8 เหลือ 1 เศษที่เหลือนี้เราเรียกว่าเศษ ซึ่งในโจทย์นี้ก็คือ 1 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของ 9 หาร 4 จึงเท่ากับ 2 เศษ 1 ค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าทั้งสองวิธีนี้ได้คำตอบเหมือนกัน นั่นก็คือ 9 หาร 4 เท่ากับ 2 เศษ 1 หรือแบ่งพิซซ่าได้คนละ 2 ชิ้น และเหลือเศษ 1 ชิ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นแบบทดสอบความเข้าใจสั้นๆ โดยโจทย์มีดังนี้ ถ้ามีขนมปังทั้งหมด 14 ชิ้น แบ่งให้เพื่อน 5 คน จะได้คนละกี่ชิ้น และเหลือเศษเท่าใด โดยในโจทย์ข้อนี้นะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆได้คิดทั้งหมด 3 นาทีด้วยกันค่ะ เริ่มจับเวลาใน 3 2 1 เริ่มได้ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะนักเรียน วางดินสอวางปากกาได้แล้วค่ะทุกคน นี่คือเฉลยของโจทย์เมื่อสักครู่ โดยเด็กๆสามารถทำได้ทั้งสองวิธีไม่ว่าจะเป็นใช้ภาพช่วยแบ่ง หรือว่าใช้การตั้งหาร มาดูสิคะว่าได้คำตอบตรงกับที่คุณครูทำไว้หรือเปล่า สำหรับวิธีที่ 1 จะเห็นได้ว่าคุณครูวาดรูปขนมปัง แบ่งให้เด็กทั้ง 5 คนไปเรื่อยๆ จนครบ และได้เท่ากันเห็นไหมคะว่าได้คนละ 2 ชิ้น แต่เหลือเศษอีก 4 ชิ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีที่ 2 นะคะ คุณครูก็ตั้งหารโดยนำ14 มาเป็นตัวตั้ง และ 5 มาเป็นตัวหาร คุณครูก็มาคิดว่า 5 คูณกับอะไร จะได้คำตอบไม่เกิน 14 นะคะ ก็คือ 5 คูณ 2 เท่ากับ 10 หลังจากนั้นครูเอา 14 ลบ 10 ได้คำตอบเท่ากับ 4 ซึ่งผลลบตรงนี้นะคะก็คือเศษ ส่งผลให้ได้คำตอบคือ 14 หาร 5 เท่ากับ 2 เศษ 4 ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคน เพราะฉะนั้นพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปทำแบบทดสอบกันเลย